อันนี้เกียร์ลูกนี้ซ่อมมาแล้ว เคยซ่อมมาแล้ว คราวนี้ปัญหาคือมีการกระตุกเกิดขึ้น เป็นเกียร์แลนด์โรเวอร์มั้ง คราวนี้เขาก็เลยส่งมาให้ดูให้หน่อย ว่ามีปัญหาผิดพลาดตรงไหน พอแก้ไขอะไรได้บ้าง เบื้องต้นก็ตรวจสอบดูก็จะมีชุดนี้ มันจะมีไหม้ๆอยู่ เนี่ยไหม้ๆอยู่ ประคัดปีใหม่ สีเป็นงี้มัน ที่เป็นไหม้เพราะว่ามีการถลายลื่นเกิดขึ้น สาเหตุก็มีหลายประเด็น อาจจะแรงดันน้ำมันต่ำไป คือมันบีบไม่อยู่ พูดง่ายๆ มันบีบไม่อยู่ ถ้าไม่จับไม่บีบเลยมันจะไม่ไหม้ แต่ไม่มีเกียร์ อันนี้มีเกียร์แต่มันกระตุกเพราะว่ามันบีบไม่อยู่ มีระยะห่างเกินไป มันก็มีได้หลายสาเหตุ คือการดีดตัวคืนตัวมาช้า ทำไมว่าสังเกตว่าลูกสูบบางชุด อย่างเงี้ย ลูกสูบบางชุดอะมันจะมีตัวด้านล่างของไอ้ตัวเนี้ย ตัวพวกจานแผ่นเพลทเหล็กเนี่ย มันจะมีคล้ายๆแหวนสปริงอะ แหวนโค้งๆอะ สปริงอะ รองอยู่ด้านล่าง บางตัวไม่มี บางตัวมี เพราะอะไร มันก็มีหน้าที่รับแรงกระแทกหนึ่งละ การดีดตัวคืนตัวสองละ เพื่อการดีดตัวคืนตัวของชุดคลัตช์น่ะให้ไว คือแรงแสดงว่าไอ้ชุดนั้นที่มีแหวนรองสปริงอยู่ด้านล่างน่ะ แสดงว่ามันต้องมีแรงดันสูง สังเกตง่ายคือว่าสมมติท่อประปา ท่อประปาท่อหนึ่ง แรงส่งมาของน้ำประปาเท่ากัน มาท่อเดียว แล้วก็มาแยกหัวก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเท่ากัน ก๊อกก๊อกน้ำสี่หัวเท่ากัน ภาชนะที่รองรับน้ำไม่เท่ากัน ถามว่าจะเปิดใช้น้ำ เปิดน้ำยังไงให้มันเต็มพร้อมกัน มีเล็กกลางใหญ่ไม่เท่ากัน ก๊อกเท่ากัน น้ำแรงส่งมาจากท่อประปาเท่ากัน แล้วเปิดยังไงให้มันเต็มพร้อมกัน มันก็อยู่ที่การปรับก๊อก เปิดมาก เปิดน้อย เปิดมาก เปิดน้อย แต่แรงส่งมาเท่ากัน ไอ้ที่เปิดน้อย ภาชนะน้อย เปิดน้อย แรงดันมันย่อมสูง เหมือนกับเราปล่อยน้ำแล้วเราเอานิ้วไปอุดไว้ มันจะพุ่งปี๊ดไปไกล แต่คือเราปล่อย เอามือเปิดออก แต่น้ำออกมาเยอะจริงอยู่ แต่แรงดันไม่มี แรงดันก็จอกเวลาแต่น้ำออกมาเยอะ แต่ถ้าเราเอาไปอุดไว้ น้ำมันจะพุ่งปู๊ดไปนู่น แต่ออกน้อย แต่ว่าแรงดันสูง ลักษณะคล้ายๆกัน คราวเนี้ยมันก็จะมีเกี่ยวกับแรงดันแรงกดเข้ามาเกี่ยวข้อง สังเกตว่าชุดคลัตช์แต่ละชุดจะไม่เท่ากัน เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ก็เหมือนกับภาชนะรองน้ำไม่เท่ากัน แต่ท่อน้ำที่ส่งมา แรงดันที่ส่งมาจากท้องคอนเวอร์เตอร์ลูกเดียวกัน ปั๊มตัวเดียวกัน ก๊อกก็เปรียบเหมือนกับวาล์วบอดี้ เปิดมากเปิดน้อย มันก็จะมีชุดวาล์วบอดี้ มันก็จะมีรูปล่อยน้ำมันมายังชุดคลัตช์ มันก็จะมีพวกควบคุมวาล์วก็เป็นควบคุมก๊อกเหมือนกับโซลินอยด์พวกนี้ ปิดเปิด โซลินอยด์ก็จะมีหลายตัว เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ปิดเปิดเป็นเหมือนกัน มันก็จะคำนวณ การทำงานแต่รุ่นใหม่ๆมามันจะใช้การคำนวณโดยใช้ผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับการหมุนของเฟือง ประมวลผลไปที่กล่องกล่องก็จะป้อนมาไฟฟ้ามาที่ solenoid เมื่อก่อนใน solenoid มันจะยิงมา 12 โวลต์ทีเดียวตุ้มจบ แต่ทุกวันนี้มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าโมดูล มันไม่เหมือนกับไอตัว unit โมดูลคือว่าการปรับเปลี่ยนมันจะไม่คงที่กระแสไฟฟ้าที่ป้อนมา solenoid มันใช่ไม่มา 12 โวลต์อาจจะมา 5 บ้าง 8 บ้าง 9 บ้าง 11 บ้างแล้วแต่กล่องจะป้อนมา กล่องจะป้อนได้ก็ต่อเมื่อรับคำสั่ง รับข้อมูลมาจากเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มาจากไหนเซ็นเซอร์ก็อยู่ข้างเสื้อเกลียวเนี่ยที่ตามอยู่เสื้อเกียร์ที่มันจับตรวจจับไอ้การหมุนของเฟืองอะสีวงล้อเนี่ย มันก็จะป้อนสัญญาณไป ค่ากระแสไฟฟ้าที่ป้อนกลับไปมันก็ไม่คงที่ไม่เท่ากัน มันก็จะเอาประมวลผลข้อเนี้ย มา สั่งการชุดคลัตช์ต่างๆ ให้ลูกสูบกดขนาดไหนขนาดไหน มันก็ไปควบคุมที่วาล์ว body วาล์ว body เรือนวาล์วมันก็จะมีสปริงเป็นตัวต้านทานการแกนวาล์วอยู่แล้ว น้ำมัน สุกควบคุมด้วย solenoid เปิดกระตุ้น มากน้อย ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ไปยังแกนวาล์ว body ต่างๆ ก็สับลายน้ำมันไปเรื่อยก็ป้อนมายังชุดคลัตช์ชุดนู้นชุดนี้ ถ้าก๊อกสี่ก๊อกเปิดพร้อมกัน จริงอยู่ว่าก๊อกนี้เปิดขนาดนี้ก๊อกนี้เปิดขนาดนี้นี่ขนาดนี้ แต่ละก๊อกไม่เท่ากันเพราะชุดคลัตช์ไม่เท่ากัน แต่ถ้ามันมีการ มันไม่ได้ใช้พร้อมกันทีเดียวสี่ก๊อก มันสลับกันไปเรื่อย ถ้าปิดสองก๊อกปุ๊บไอ้สองก๊อกที่ว่าเปิดขนาดนี้ แรงดันมันย่อมสูงขึ้น เพราะอะไรเพราะว่า แรงส่งมาเท่านี้ ถ้าเปิดพร้อมกันจะขนาดนี้แรงดันในท่อหลักก็ จะขนาดนี้ แต่พอปิดปุ๊บ ปิดสองท่อ ไอ้สองท่อที่เปิดค้าอยู่แรงนั้นมันจะสูงขึ้น ไอ้นี่ปิดแล้ว ถ้าเกิดปิดตรงนี้ ไอ้ตัวนี้มันเปิดกว้าง แรงดันก็สูงขึ้น เขาก็ต้องคำนวณจุดนี้ว่า แรงดันทุกเมื่อมีการปิดใช้งานบางก๊อกบางตัวคือบางชุดคลัตช์เนี่ย ไอ้ชุดที่เหลือแรงดันมันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย เพราะมันถูกปิด แรงดันที่ส่งมา มันถูกปิดไว้ ไอ้ที่ไม่ปิดมันก็เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเปิดบท ไอ้ตัวที่ปิดเปิดตลอดมันก็ลดลงมาเพราะถูกแบ่งน้ำมันไปทางแบ่งแรงดันไปทางอีกสองก๊อกที่ไม่ได้เปิดพออันนี้เปิดปุ๊บมันก็เฉลี่ยไป มันไม่ได้ปิดตายเพียงแค่มันปิด ไม่สนิทปิดแง้ม ประมาณเนี้ย คราวนี้เราจะรู้ได้ไง บางทีซ่อมเกียร์ออโต้มันก็ไม่ใช่ว่า เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยน O-ring เปลี่ยนวาล์วคลัตช์เป็นกรองอะไรพวกนี้ ระบบไม่รั่วจบไม่ใช่ มันองค์ประกอบมันเยอะผมบอกคือว่ามันซับซ้อนกว่าเครื่องยนต์เยอะ นะมันยากคราวนี้เราจะตรวจสอบยังไง วิธีการตรวจสอบ อันนี้เรามองด้วยตาเปล่า เราดูเราสัมผัส ใช้มือใช้สายตามองดูรู้คำนวณได้ แต่พอไปใส่ประกอบเป็นตัวเป็นคันไปปุ๊บ พอมันทำงานเรามองไม่เห็นละ แล้วเราจะรู้เลยพอมีอาการกระตุกกระตุกหรือวืดว่าอะไรเกิดขึ้นมาเราจะรู้ได้ไง แล้วก็ต้อง ดู ค่าการทำงานของมัน เราจะรู้ได้ไงเราก็ต้องผ่านมันใช้ไฟฟ้าคุมเราก็ต้องดูผ่านไฟฟ้า เขาเรียกว่าเครื่องสแกน สแกนเรื่องต่างๆคือว่าตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ดึงข้อมูลของมันทั้งหมดมาขึ้นที่หน้าจอ แล้วเราก็อ่านค่าหน้าจอการทำงานของมันแต่ละชุดละชุด มีอะไรผิดเพี้ยนไหมอาการนี้เกิดจากอะไรอะไรเราก็ต้องรู้อุปกรณ์ชิ้นส่วนของแต่ละชุดว่าชุดไหนควบคุมตัวไหนเกียร์ไหน ตัวไหนตัวไหนทำงานยังไง อะไรบ้าง ทั้งระบบมีอะไรองค์ประกอบบ้างเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นเกียร์ที่ไว้ก่อนผ่านไปล้าง ที่ปัญหาคือตอนนี้ Honda HRV มันอาการคือกระตุกมืดๆจะเป็นได้หายผมลองเปลี่ยนสายพานก็อันนี้แบบรุ่นแรก ลองเว้า อันนี้รุ่นใหม่ เป็นท้องนูนลองหมดแล้ว เอาของตัวตุ้งต้าวงขาดเท่ากัน ลองแล้วสามเส้น ลองหมดแล้วตอนนี้ การมันไม่ถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้ปกติ วิ่งได้ปกติแต่ว่ามันจะแบบยังไง เป็นให้หายผมเลยไม่กล้าปล่อยรถ เพราะอาการที่มาก็คือสามารถสายพานไม่ขาดแต่มีการกระตุกเกิดขึ้น เข้าเกียร์ได้ปกติ ตัวนี้เป็น push start ไอ้ระบบกล่องควบคุมที่ว่ารุ่นใหม่มามันจะมีหัวข้อ calibrate เวลาทำเกียร์หรือถอดแบตเตอรี่อะไรต่างๆช่างมันจะมีขั้นตอนการ calibrate คือการเลื่อนเกียร์เงี้ยสมมติว่าอย่าง Honda ก็จะเป็นแบบว่า เข้ามา N 2 นาที ติดเงี้ย2 นาทีดูเลยดูเวลาเลย2 นาทีปุ๊บพอครบ2 นาทีแล้วดึงมา D 1 นาที พอครบ1 นาทีปุ๊บดันก็ดันกลับไป P เนี่ยแล้วก็ดับเครื่อง แล้วเริ่มต้นใหม่ สตาร์ทใหม่ แล้วเราวิ่งดูนี่คือการ calibrate สมองกล นะแต่ถ้า ให้ละเอียดมากกว่านั้น เราก็ต้องอ่านผ่านเดี๋ยวผมขอต่อเครื่องสแกนแป๊บนึง มันก็จะมีเครื่องมือ มันจะมีเครื่องมือต่อแล้วเข้ากับปลั๊ก OBD2 ของรถยนต์เพื่อดึงข้อมูลมาอันนี้เราก็จะมาเข้าหัวข้อเราไปดูที่ว่า เดี๋ยวขอเชื่อมต่อระบบเป็น ช้าหน่อยข้อมูลมันเยอะ อันนี้เป็นหัวอ่านของ Mazda VCM2 แต่จะไปใช้อ่าน Honda เชื่อมต่อได้ไหมเอ่ย ช้าหน่อย เปิดเครื่องเนี่ยข้อมูลหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ connect โอเค Honda เรามีคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเรามีเครื่องมือแล้วก็อ่านผ่านหน้าจอ ถ้าว่าเราประกอบเป็นตัวอะไรเงี้ยเราไม่รู้ค่าการทำงานมันเราก็ต้องไปใช้แบบนี้ เปิดแจออนให้มองเห็นกัน โอ้ยยังไม่ได้อัปเดตเลย ไม่ได้ใช้นานอะคำเด็กประกอบนานๆถ้างานมีปัญหาก็ใช้อย่างเงี้ย เราจะเจาะข้อมูลเราต้องดูการทำงานของมันก่อนว่า มานะ มันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่ ข้อมูลเราเป็นสิ่งสำคัญ เราจะรู้การทำงานบางทีว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันก็จะบอก เดี๋ยว อันนี้ก็โผล่มาจังเลยเว้ย เปิดออนแล้วเปิดอันนี้เป็นเลขวิน นี่ตัวนี้เลขวิน นี่เลขวินอันนี้เลขกิโล อันนี้มันก็บอกว่าพวงมาลัยขับซ้ายขับขวาอันนี้ขับชิดซ้ายบ้านเราขับชิดซ้ายเป็น HRV 2016อ่ะ แล้วก็มาดูปุ๊บมันไม่มีโค้ดข้อบกพร่อง มันก็ไม่มีไฟโชว์หรอก อันนี้เราก็ดูระบบ Honda ตรวจสอบสภาพตรวจสอบสิ้นเปลืองอันนี้มันก็จะบอกหัวข้อเราจะดูอะไรเราดูระบบเลยอ่ะ เราดูก่อนเราก็จะเลือกหัวข้อมันขึ้นมาว่าเราจะดูอะไร มันก็ขึ้นไปหัวข้อมา กดยังวะ นี่อ่ะอันนี้ก็ขึ้นเป็นระบบมาเลยว่า เราจะดูเครื่องยนต์ดูเกียร์อันนี้เรากดเราคำเกียร์เราก็ดูเกียร์การทำงานของเกียร์เกียร์คือ AT ตัวนี้มันมีหมดเลย Equalizer ขับ 4 4W มีไฟฟ้าตัวรถไฟฟ้าระบบเบรก ทุกอย่างที่ว่ามันใช้ไฟฟ้าควบคุมมันจะมาโผล่หน้าจอเราให้เราตรวจสอบวิเคราะห์ได้ พอเราวิเคราะห์สาเหตุได้แล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขตัวนั้นหรือ มันจะมีดีอย่างคือมีการ reset คำว่า reset คือเริ่มต้น ล้างข้อมูลเก่าออกอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นการป้อนข้อมูลใหม่เข้าไปเพราะมันจะมีหน่วยความจำ รถยนต์ทุกวันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยก็มีข้อมูลถามว่ามีโค้ดไหม โค้ดไม่มีดูแล้วไม่มีอันนี้รายการข้อมูลเก็บข้อมูล การทดสอบอื่น อันนี้ reset เนี่ยฮะนี่คือ reset PCM TCM reset เครื่องยนต์อันนี้ reset ไปแล้วเราก็ดูข้อมูลรายการข้อมูล ดูข้อมูลมันว่า ดูดิ อันนี้คือข้อมูลการทำงานของมัน เป็นระบบ มันก็จะบอกเนี่ยความเร็วรถอะไรเนี่ย องศาปีกผีเสื้อ ไฟมากี่โวลต์ อันนี้เครื่องยนต์ นี่ก็มันก็เครื่องยนต์กับเกียร์มันจะอยู่ด้วยกันเพราะว่าเกียร์รับกำลังมาจากเครื่องยนต์ อันนี้ก็เป็นข้อมูล อันนี้เราจะดูก็สตาร์ทเครื่อง คราวนี้พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บ ค่าเครื่องการทำงานแล้ว คราวนี้ปัญหาคือเราต้องดูให้เป็น ดูให้ออกว่าแต่ระบบของแต่ละตัวแต่ละชุด เนี่ย มันทำงานแบบไหนคล้องจองกันยังไง แล้วก็อ่านว่าอะไรผิดเพี้ยนเวลาเข้าเกียร์แล้วเลื่อนเกียร์ไปเนี่ยนี่คืออะไรนี่คืออะไร A คืออะไร B คืออะไรนี่เราต้องมองดูอะไรผิดเพี้ยนบ้าง เนี่ยมันจะมีพวกนะพวก solenoid ควบคุมแรงดัน ค่าจริงค่าคำสั่ง แล้วก็ไล่ดูแตกต่างกันค่าจริงโอเคมันก็อยู่ในมาตรฐาน 83 83 80 ค่าจริงกับค่าความเป็นจริงกับค่าคำสั่ง อันนี้นี่มี17 18นี่คืออะไร อันนี้คือค่า solenoid และอะไร LCC อันนี้ก็เป็นตัวเลื่อนเกียร์เนี่ยแล้วก็คำนวณค่าอยู่เนี่ยเราเหยียบเบรกปล่อยเบรกนะแดงเขียวแดงเขียวแล้วก็เลื่อน เราจะดูอะไรเวลาเข้าเกียร์เลื่อนเกียร์ใช้เกียร์ใช้เกียร์แล้วก็ R R จับ D D จับดูค่าแรงดันต่างๆตรงนี้ แล้วก็เปรียบเทียบ จะมีชุดนี้ solenoid ตัวนี้ solenoid แล้วก็เปลี่ยนสมองกลดูแล้ว มันวิ่งได้ปกติ ไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ได้วิ่งได้ปกติ แต่ปัญหาคือมันมีการแบบกระตุกบ้าง แล้วก็บืดๆแบบมันติดขัดอะเช็คดูแล้วปัญหาคือที่เจอคือหม้อขยายสายพานนี่แหละมันติดขัด มันมีการเอียงขึ้นเอียงมันคดพอก็พยายามปรับให้ตรงแล้วนะตอนแรกที่ไม่ได้เลย นี่ก็คือแล้วก็นี่ชิปบวกลบหนึ่งรถก็เคลื่อนตัวถ้าไม่เคลื่อนตัวมันก็ไม่ได้ นี่ปุ๊บเนี่ยคะแนนสีแดงคือทำงานไหมนี่เขียว N นี่ก็ N R มันก็มีหัวข้อเยอะแล้วก็ไล่ดูนี่แรงดันแต่ละตัวซึ่งมันไม่ถนัดเนี่ยมียัน ABS มันถึงกันหมดเวลาวิ่งวิ่งปุ๊บข้อมูลคำสั่งล้อเซ็นเซอร์ความเร็ว in out เนี่ยมันต้องป้อนรอบเครื่องยนต์เท่าไหร่ มันก็จะบอก ซูมมาแล้วกันมือผมไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยว อันนี้คือจะให้ดูคร่าวๆ ซึ่งมันมีเยอะ ซึ่งจะเอาฟันธงตรงๆมันไม่ได้มันข้อมูลมันก็ต้องมอง ดูที่หน้างานเสร็จปุ๊บ โอเคหน้างานไม่มีปัญหา แล้วก็ พอมาประกอบเสร็จแล้วไม่มีปัญหา เราคิดว่าเราประกอบชัวร์แล้วแต่พอมาใส่รถปุ๊บมีปัญหามีอาการแล้วก็มาไล่ดูระบบไฟฟ้าดูการทำงานมันแล้วก็อ่านให้ออกก็เปรียบเทียบมันต้องไปวิ่ง คราวนี้มันต้องขับคนหนึ่งแล้วก็ดูหน้าจอคนหนึ่ง แล้วก็คำสั่งก็เราก็ต้องบอกอ่ะขับช้าๆความเร็วขนาดไหนนี่เห็นไหมเวลาปัญหาตัวนี้ พอเลื่อนดีปุ๊บ เนี่ยมันบืดมันเหมือนกับมีการ อย่างเงี้ย ติดขัดอ่ะ นี่สายพานเส้นที่3คลัตช์จับแน่นอนคลัตช์มี2ชุดเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าจับคลัตช์จับตัดคลัตช์ไปเลยคราวนี้ก็อยู่ที่หม้อสายพาน คือตัวขยายสายพานให้มันรถวิ่งอ่ะเนี่ย บืดแค่ช่วงนี้ฟืด แล้วก็วิ่งไป แต่ปกติเกียร์เป็นปกติแต่พอช่วงผ่อนเกียร์มันจะเชลงมาเองเนี่ย ไอตัวหม้อที่มีสปริงมันจะดันลูกสูบกลับ เนี่ยปัญหาคือมันติดขัดมันลงไม่ปื้ไม่ smooth อะ ซีลลูกสูบก็เปลี่ยนแล้วไม่รั่วถ้ารั่วมันจะวืดไม่มีเกียร์หรอกอันนี้มีเกียร์มีหมดแล้ววิ่งได้ปกติแต่ว่ามันมาช้ามันลงช้าขึ้นช้าลงช้า แล้วมันก็ใช้ตัวตรงแล้วลองหมดแล้วลองยี่ห้ออื่นก็ลองแล้ว ค่าความหนืดก็หนืดมากก็ไม่ได้อันนี้ใสมากก็ไม่ได้ กองเกิงไม่ตันเปลี่ยนไปหมดเนี่ยมันจะช้าตรงเนี้ย งานวิเคราะห์มันจะช้า อันนี้มันหาเราต้องมาเปรียบเทียบ ต้องเปรียบเทียบดูค่าให้เป็น เนี่ยเราต้องเอาแรงดันออกโวลต์ มันจะมีจุดแตกต่างอยู่นิดเดียว ตอนนี้ผมที่เห็นคือมีตัวนี้ที่เห็นบอกที่ว่ามันไม่คงที่นะ ที่เห็นคือตัวนี้ นี่ จะมีก็ที่ผิดเพี้ยนเนี่ย17 18เนี่ย ไอตัวบนนี่คือ ไอคำสั่ง ช่องล่างคืออย่างเงี้ยตัวแรกเห็นไหม A เนี่ย79กับ75ผู้รีตาผู้เรียกค่าโซนอยผู้เล่ขับ ค่าจริง ค่าวาล์วผู้เล่ตาม ห่างไป4ห่างกันอยู่4เห็นไหม แล้วมันนี้อันนี้ก็มีค่าจริง อ่ะ เนี่ย74 75แต่บนนี้คือ คนเลยหลัก 0.79 ปริมาณหน่วย A แล้วก็ตัวล่างนี้ 17 0.1817 เนี่ย นี่คือโซลินอยด์อันนี้เราจะมองว่าแต่โซลินอยด์ผมเช็คแล้วเปลี่ยนสมองกลแล้ว ก็ไม่แค่ 0.1 ไม่เท่าไหร่แต่บนมันห่างกันเยอะ อันนี้ผู้เล่ที่เป็นปัญหาคือปัญหาผู้เล่ ผู้เล่ถามว่าเป็นรอยไหมมันไม่เป็นรอย เรียบกิ๊บเลยล่ะ สายพานก็ไม่เป็นรอย แต่ที่มันติดคือหม้อข้างในที่ขึ้นลงหม้อขยายที่มีซีลพลาสติกอยู่อะตรงนั้นอะมันห่างแล้วเวลามันขึ้นขึ้นลงขึ้นลงมันเอียง เพราะสายพานมันไม่เวลาเรากดแท่นอัดเรากดตรงๆ มันก็โอเค แต่เวลาใช้สายพานเป็นตัวกดเนี่ยมันกดแค่ครึ่งเดียวสายพานไม่ได้กินเต็มหน้าไม่ได้กินเป็นกระบอกนี้มันกินแค่ครึ่งเดียว สายพานกองครึ่งเดียวมันก็ขึ้นเอียงนี่คือปัญหา เราจะแก้ไง ทำไมยี่ห้ออื่นไม่เป็น ทำไมจะเป็นแต่พ่อฮอนด้า เพราะจานผู้เล่ของฮอนด้าจานที่ว่าใส่ซีลน่ะมันบาง บางมากๆคดง่ายด้วย ถ้าว่าไปตอนที่ประกอบเข้าไปอัดเข้าไป ถ้าว่าไม่หล่อลื่นหรือไม่ให้พอดีเป๊ะนะ มันจะมีระยะห่างอยู่ประมาณ 0.2 มิลช่องว่างนะ คือทิ้งจานไปที่คล่องเลยแต่ยี่ห้ออื่นคือถึงไม่ใส่ซีลก็มันก็ไม่หลวมเยอะขนาดนี้ อันนี้คือใส่ฝาครอบไปมันแบบว่า มันแบบหลวมอะแบบกรอกอย่างนี้ได้เลย ไม่ใส่ซีลนะแต่ใส่ซีลมันก็เด่นอยู่แล้วใส่ซีลอะ มันก็ไม่เน่นมาก แต่ว่ามือจะหลวมด้วยซ้ำไป แต่หลวมมากไม่ได้มันรั่วถ้ารั่วมาแล้วดันหาย เกียร์ไม่มีนี่เกียร์มีปกติวิ่งได้ปกติ แต่ว่ามันเป็นบางครั้งที่มันติดขัดมันเหมือนกับติดขัดอย่างเงี้ยเรามองออกเลยว่า เราดูจากหลักฐานมันบอกว่าเนี่ย ค่าเนี่ย อ่านมาแล้ว เอา80ละเมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่นะมันติดขัดแล้วมันค่อยดีขึ้นมา เนี่ยปัญหามันคือแค่ตรงนี้แหละ แล้วคราวเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่อะไร0.959อะไรกว่า ตอนนี้มา83เนี่ย79 75เห็นไหม เบรกปล่อยเบรก เปิด เก้าเจ็ดเนี่ย อันนี้เริ่มเท่าละนี่เท่าเท่าใช่ไหมพอเลื่อนเกียร์ปั๊บ R ดูค่าบนไว้ เนี่ย เข้าดีปุ๊บมันจับเกียร์วิ่งได้ปกติ แต่ว่ามัน มาถามว่ามัน smooth ไหมนี่แหละปัญหาคือมันไม่ smooth เกียร์ CVT มันต้อง smooth เพราะเกียร์ CVT การปรับเปลี่ยนที่ นุ่มนวล เปลี่ยนเกียร์ที่ไม่รู้สึก อันนี้มันก็ไม่รู้สึกหรอกแต่ว่ามัน เหมือนกับยังไงอ่ะมันไม่ใช่การเปลี่ยนเกียร์มันเหมือนกับ ติดขัดพอติดขัดปุ๊บปัญหาคือเซ็นเซอร์ input output ที่อยู่ข้างเครื่องเกียร์ที่มันจับความเร็วของชุดเฟือง เมื่อมันไม่ balance มีการหมุนติดขัดเกิดขึ้นเพลาสองเพลาหมุนไม่พร้อมกัน ความเป็นจริงมันผิดเพี้ยนกัน คอมพิวเตอร์อ่านได้ว่ามันผิดเพี้ยน คราวนี้มันก็จะไปสั่งการ solenoid เนี่ยปัญหาคือ solenoid พวกนี้เนี่ย เพราะมันหมุนไม่พร้อมกันพอ solenoid ผิดเพี้ยนปุ๊บ คำสั่งต่อๆไปมันก็มีผล นี่คือปัญหา ถามว่ารถวิ่งได้วิ่งได้ปกติเนี่ยเกียร์7เกียร์ครบหมดถอยหลังวิ่งหมด ลื่น เปลี่ยนลื่น มันจะเป็นช่วงที่ว่าเบาผ่อนคันเร่ง มันจะใช้การเปลี่ยนเกียร์คือ TP นี่นะ อันนี้เป็นข้อมูลเกียร์เดี๋ยวให้ดูนะคร่าวๆ มันจะใช้ข้อมูลจากเครื่องยนต์ ไม่ใช่แค่นี่นะ เนี่ย TP ปีกผีเสื้อ องศาคันเร่ง ต่างๆพวกนี้มันจะมีค่า พวกนี้ ความเร็ว รอบเครื่องเท่าไหร่ ความเร็ว in อันนี้ผมไม่ได้วิ่ง ถ้าวิ่งกับตัวนี้มันจะขึ้น in กับ out เนี่ยขึ้น กี่เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะเอา มาเป็นกระแสไฟฟ้า องศาปีกผีเสื้อ เซนเซอร์ 1 เซนเซอร์ 2 กี่โวลต์ไฟมากี่โวลต์ เนี่ย มันเยอะหัวข้อมันเยอะ แรงดัน CVT เท่าไหร่ มันจะเอาพวกนี้มาประมวลผล ในการทำงานในรอบๆต่อๆไป คือปัญหาคือเราจะแก้ตรงไหนจุดไหน โดยที่ไม่ให้กระทบกับจุดอื่น เพราะทั้งหมดมันทำงาน ร่วมกันหมดถึงกันหมด ถ้าไปแก้จุดใดจุดหนึ่งปุ๊บ แล้วตัวอื่นมันผิดเพี้ยนอย่างที่ว่าเขาแบบใส่คันเร่งไฟฟ้ามาหรืออะไรมาสังเกตดีๆเนี่ยพวกแรงดันอากาศ MAP เซนเซอร์พวกเนี้ย นี่คือเครื่องยนต์ ซึ่งมันอยู่ในหัวข้อเกียร์นี่คือดูหมวดเกียร์นะ AT นะแต่มีเครื่องยนต์มาเกี่ยวข้องเพราะอะไรเพราะมันใช้เซนเซอร์พวกนี้เป็นตัวสั่งการ ข้อมูลมาจากเครื่องยนต์ด้วย บางทีเกียร์มีปัญหาไม่ใช่เกียร์ก็มีอาจจะเป็นที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์เดินไม่นิ่งไม่เต็มสูบอย่างมุดไอ้ CVT พวกตระกูลอะไรนิสสันมาร์ทอเมร่าพวกมิลาพวกเนี้ยเครื่องสามสูบอ่ะมันนั่นก็ไม่นิ่งอยู่แล้วสามสูบ กำลังเครื่องตกปุ๊บเกียร์มีปัญหาทีเดียวบอกโอ้ยเกียร์พังเกียร์พังไม่ใช่ก็ดูดี ข้อมูลมันมีให้ดูเยอะ ประมวลผลมันบางทีเรา มองมันมองกว้างมองต้องมองมุมกว้างมองแคบไม่ได้แคบไม่จบกันไม่จบ มันถึงช้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทำงานไม่เป็นครับมันเป็นแต่ว่ามันไม่รู้จะไปยังไง มันต้องใช้การคำนวณล้วน ต้องอ่านค่าออกแล้วก็วิเคราะห์ สาเหตุแล้วจะแก้ยังไง บางทีไม่ใช่แก้ที่เกียร์อย่างเดียว ต้องดูกำลังเครื่องยนต์ด้วยเครื่องเดินนิ่งไหม กำลังเต็มสูบไหมดูท่อไอเสียการทำไหมค่า O2 เท่าไหร่ แล้วก็มาจากคือออกหน้าเกียร์แล้วไปเข้าหน้าเครื่องยนต์ แล้วก็ดูเครื่องยนต์ต่อ และจำค่านี้ไว้ ของเครื่องยนต์นี้ไว้แล้วก็ไปเข้าหัวข้อของเครื่องยนต์แล้วก็ไปดูเปรียบเทียบว่า มันตรงกันไหม ถ้ากำลังเครื่องไม่ดีก็มีผล เนี่ยลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคก็เล่าให้ฟังคร่าวๆครึ่งชั่วโมง ร้อนวันนี้ร้อนมากเลยโหอากาศสุดยอด ไปเป็นเลยเกียร์สองสามลูกยังไม่เนี่ยมันงานมันติดขัดมันก็ไปเป็นเพราะมันไม่มีสมาธิประกอบเกียร์ถ้างานมีปัญหาอยู่มันไม่มีสมาธิอ่ะพูดง่ายมันทำไม่เป็น งานมาถามมันผ่ากองมันประกอบไม่ยากแล้วประกอบง่ายอะไรมันก็สับแต่ว่าไอ้ที่ยากคือขั้นตอน บางทีเขาส่งมาส่งแต่เกียร์มาแล้วมาทำไม่จบแล้วก็อย่างเงี้ยคืออยากให้เข้าใจจุดนี้ว่าระบบซับซ้อนนะครับบางทีจะฟันธงว่าเปลี่ยนอะไรแล้วจะจบอย่างเดียวเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนง่ายไม่ยากหรอกเช็คลุงเช็ครั่วเช็คได้หมดตัวน้อยเช็คค่าขาดไม่ขาดเช็คได้หมดแต่ปัญหาคือการทำงานที่ส่งต่อจากเครื่องยนต์มาเกียร์ นี่แหละ เราไม่รู้ เราก็ต้องใช้ข้อมูลอย่างเงี้ยดึงข้อมูลออกมาจากรถยนต์ออกมาอ่านมาดูแล้วก็เปรียบเทียบว่ามันมีปัญหาตรงไหนกันแน่ เราต้องแก้ไขให้ถูกจุดไม่ใช่ว่าเราบูตาทำงานระบบจะเป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกว่าผมจะช้าบางทีผมไม่รับสายผมมีสมาธิเพราะงานผมใช้สมองเยอะเดี๋ยวผมต้องคำนวณต่อเนี่ย เพราะอะไรเนี่ย วิ่งได้ไม่ใช่วิ่งไม่ได้วิ่งได้แต่มันนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นเกียร์ ATF ธรรมดาแล้วมันไม่ใช่ CVT เพราะว่ามันมีการกระตุกเกิดขึ้น เกียร์ CVT ต้องไม่กระตุก พอกระตุกมากๆเขาสายพานขาด ทำไม Honda เดี๋ยวสายพานขาดเดี๋ยวสายพานขาด6 วันบ้างเดือนนึงบ้าง เส้นนึงก็หลายตังค์ ผมก็ลองทุกอย่างแล้ว ต้องการของที่ดีที่สุดแล้ว แต่มันไม่จบสิ้นสักที แต่ปัญหาที่เจอตอนนี้คือเจอแล้วครั้งนี้เจอเลยว่าหม้อขยะสายพานอ่ะ มันติดขัดเพราะเอากราฟจับมาแล้วดูสัมผัสจากอาการที่เราจับกับเท่าเกียร์เลื่อนเกียร์ไม่เสียมันพูด ขึ้นลงอาการมันสะท้านมันฟ้องเราด้วยแล้วก็ดูหน้าจอไปด้วยดูข้อมูลไปด้วย แล้วก็ถอดชิ้นส่วนเรามาชำแหละดูแล้วก็เห็นแล้ว แล้วก็ประมวลผลได้ว่าโอเคมันเกิดจากจุดนี้ผมรู้ปัญหาแล้วเกิดจากจุดไหนรู้แล้วแต่จะแก้ยังไงนี่แต่ปัญหาเพราะชิ้นส่วนเขาผลิตจากโรงงานมาเลยไปแปลงไม่ได้ ถ้าไปแปลงไปลดหม้อไปขยายหม้อแรงดันน้ำมันปริมาณน้ำมันที่ฉีดเข้าไป มันก็ต้องผิดเพี้ยนด้วยและผลที่ตามมา ค่าที่รองรับต่อ มันก็จะมีผลตามมา มันเนี่ย ยันอุณหภูมิอะ ถึงกันหมด นะครับ อ่ะเป็นข้อมูลไปนะใครที่ดูจบก็จะได้ความรู้ไปแต่ถ้าไม่ดูไม่จบก็ตามนั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องโทรถามผมบ่อยทั้งนี้ผมปวดหัว อาจจะไม่ค่อยเล่าสับ โอเครู้เรื่องครับวันนี้ เหงื่อแตกเลยร้อน